รายวิชา การคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ แนวทางการใช้กระบวนการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ การพัฒนาบุคลากรในองค์กร ให้มีความสามารถในการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ โดยเฉพาะสำหรับองค์กรยุคปัจจุบัน ดังนั้น หน่วยงานที่รับผิดชอบการพัฒนาบุคลากรในองค์กร จึงต้องกำหนดแนวทางการพัฒนาบุคลากรที่นอกเหนือจากการฝึกอบรมแบบดั้งเดิม ที่ส่งผลดีขณะฝึกอบรม แต่เมื่อบุคลากรกลับไปปฏิบัติงาน การถ่ายโยงสู่การพัฒนางานน้อยมาก แนวทางการพัฒนาบุคลากร โดยกำหนดให้การคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ เป็นสมรรถนะขององค์กร หนึ่ง แนวทางการใช้กระบวนการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ กับการพัฒนาสมรรถนะของบุคลากรเพื่อให้บุคลากรในองค์กรทุกระดับ มีการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ตลอดเวลาของการปฏิบัติงาน เพื่อการพัฒนาตนเอง พัฒนางาน และส่งผลรวมต่อการพัฒนาองค์กร องค์กรจึงควรกำหนดให้เป็นสมรรถนะที่บุคลากรต้องพัฒนา และต้องถูกประเมิน สมรรถนะหมายถึง คุณลักษณะเชิงพฤติกรรมที่กำหนดเป็นคุณลักษณะร่วมของบุคลากรในองค์กรทั้งระบบ เพื่อเป็นการหลอมรวมค่านิยม และพฤติกรรมที่พึงประสงค์ร่วมกัน หลักที่ควรคำนึงถึงในการจัดทำสมรรถนะเพื่อการพัฒนาบุคลากรมีสองประการ คือ หนึ่ง การคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ ต้องแบ่งเป็นระดับสมรรถนะ ซึ่งควรมีให้เพียงพอสำหรับการนำไปใช้กับระดับตำแหน่งที่มีอยู่ในส่วนงานจากตัวอย่างของหน่วยงานต่างๆจะพบว่า มักกำหนดระดับสมรรถนะเป็น ห้า ระดับ ดังนั้น ถ้าองค์กรมีระดับตำแหน่งงานมาก ระดับสมรรถนะการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ ก็ควรมีมากให้สอดคล้องกัน เช่น ถ้ามีการจัดระดับตำแหน่งประเภทบริหารเป็น ห้า ระดับ ก็ควรมีระดับสมรรถนะ ห้า ระดับเป็นอย่างน้อย ดังนั้น ในบางองค์กรที่มีระดับตำแหน่งหลักสามระดับ ได้แก่ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน หัวหน้างาน โครงการ กลุ่ม ส่วน ฝ่าย และผู้อำนวยการศูนย์ สำนัก อาจกำหนดระดับสมรรถนะเพียงสามระดับเป็นอย่างน้อยก็ได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของแต่ละองค์กร และเส้นทางก้าวหน้าในสายอาชีพที่แต่ละองค์กรกำหนดไว้ด้วย สอง ระดับของสมรรถนะการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์แต่ละระดับต้องแสดงให้เห็นความแตกต่างของพฤติกรรมอย่างชัดเจน ทุกคนสามารถสังเกตเห็นได้ โดยสมรรถนะระดับที่หนึ่งจะเป็นกลุ่มพฤติกรรมที่แสดงได้ง่ายที่สุด และยากขึ้นไปตามระดับสมรรถนะที่สูงขึ้น ดังนั้นผู้ที่สามารถแสดงสมรรถนะการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ในระดับที่สูงกว่า จะต้องสามารถแสดงสมรรถนะการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ในระดับที่ต่ำกว่าได้ด้วย การจัดระดับของสมรรถนะการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ จึงต้องเห็นเป็นภาพเหมือนขั้นบันได โดยผู้ที่มีการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ระดับที่สูงกว่า ต้องแสดงระดับการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ที่ต่ำกว่ามาก่อน เทคนิคการประยุกต์ใช้กระบวนการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ในการทำงาน ได้แก่ หนึ่ง มองปัญหาอย่างเฉพาะเจาะจง บางคนอาจเจอปัญหาหลายเรื่องพร้อมๆกัน และแต่ละปัญหามีความคล้ายคลึงกัน จึงต้องพิจารณาปัญหาเหล่านั้นอย่างเจาะจงลงไป ถ้ารู้ว่าอะไรคือปัญหาที่แท้จริง ก็จะสามารถหาหนทางในการแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น ทำให้เกิดความมั่นใจ มองเห็นปัญหาได้ทะลุปรุโปร่ง และได้คำตอบที่ชัดเจน สอง คิด วิเคราะห์ แยกแยะ การคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์นั้น มักต้องใช้วิธีการแก้ปัญหา หรือคำตอบหลายๆทาง วิธีการแก้ปัญหา หรือคำตอบที่คิดได้เป็นอันดับแรกๆ อาจไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด เพราะความคิดเห็นและข้อมูลที่สำคัญสำคัญนั้นมีอยู่มากมาย ต้องพยายามคิดให้รอบด้าน แยกแยะ และคัดเลือกออกมา เพื่อให้ได้คำตอบที่ดีที่สุด สร้างสรรค์และตอบโจทย์ได้มากที่สุด สาม Brainstorming ระดมสมองหาทางออกที่ดีกว่า ระดมความคิดจากหลายๆคนเพื่อคิดหาสาเหตุ และวิธีแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง เหมาะสม และได้ผลดี โดยวางกฎพื้นฐานในการระดมสมองไว้ เช่น ไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ หรือตัดสินว่าความคิดใดดีหรือไม่ดี ถ้าใครคิดวิธีการอะไรได้ต้องกล้าพูดออกมา และอย่าอายที่จะนำความคิดของคนอื่นมาผสมผสานกับความคิดของตน เพื่อสร้างเป็นความคิดใหม่ จากนั้นวางขั้นตอนในการระดมสมองให้เป็นลำดับ เช่น กำหนดเวลาในการคิด กำหนดให้มีคนเขียนสาเหตุของปัญหา และจดวิธีแก้ปัญหา และให้สมาชิกทุกคนแสดงความคิดเห็นเรียงกันไปทีละคน ที่สำคัญต้องจดทุกความคิด ไม่ว่าจะแปลก ประหลาด แค่ไหนก็ตาม เพื่อนำไปคัดเลือก แล้วร่วมกันลงมติเลือกวิธีแก้ที่ดีที่สุด สี่ Mind Mapping แผนภูมิความคิดช่วยแก้ปัญหา การทำแผนภูมิความคิด หรือเป็นการกระตุ้นสมองให้เกิดความคิดที่เป็นอิสระจากปัญหาที่เป็นศูนย์กลาง ออกไปสู่วิธีแก้ปัญหาต่างๆ ที่แปลกและแตกต่างจากเดิมได้ เริ่มจากการเขียนสาเหตุของปัญหาไว้กลางหน้ากระดาษ แล้วลากเส้นโยงออกมารอบๆ ถ้าคิดวิธีแก้ไขได้ ก็ให้เขียนวิธีนั้นไว้เหนือเส้นที่เพิ่งลากออกมา ความคิดใดสัมพันธ์ หรือสนับสนุนวิธีแก้ไขที่มีอยู่แล้ว ก็ให้เติมความคิดใหม่นั้นต่อยอดจากวิธีแก้เดิม เมื่อได้ความคิดใหม่ๆที่หลากหลายแล้ว ก็สามารถนำความคิดเหล่านั้นไปใช้ในขั้นตอนของการวางแผนแก้ไขปัญหาได้ ห้า มุ่งสู่เหตุผลเพื่อแก้ปัญหา ต้องมองเหตุผลที่แท้จริงว่าต้องการแก้ปัญหาเพื่ออะไร อย่ามัวแต่คิดว่ามีปัญหาอะไรและเกิดอะไรขึ้น เพราะจะไม่ทำให้ได้ทางออก ให้คิดว่ากำลังพยายามหาหนทางแก้ไขปัญหาเพื่อผลลัพธ์อะไร สิ่งนี้จะช่วยให้เกิดความคิด กระตุ้นให้หาวิธีหรือหาหนทางแก้ไขปัญหาได้ หก ฝึกมองปัญหาอย่างเป็นระบบและฝึกมองการไกล เมื่อฝึกมองปัญหาและหาหนทางแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบได้ ก็จะทำให้สามารถคาดการณ์ได้ถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในงานต่างๆได้ ทำให้งานที่คุณทำนั้นราบรื่นมากกว่าเดิม จะพบเจอกับปัญหาน้อยลง เจ็ด ละทิ้งข้อมูลที่ไม่จำเป็น ใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้มากขึ้น คนส่วนมากจะใช้ข้อมูลจำนวนมาก เพื่อประกอบการตัดสินใจแก้ไขปัญหา แต่อย่าลืมว่า บางครั้งการมีข้อมูลมากเกินไป ทำให้ไม่สามารถหาวิธีแก้ปัญหาใหม่ๆได้ มัวแต่ติดอยู่ในกรอบความคิดแบบเดิมๆ เพราะข้อมูลนั้นเองกลับกลายเป็นตัวสกัดกั้น ไม่ให้ใช้สัญชาตญาณ และความคิดสร้างสรรค์ได้มากเท่าที่ควร แปด คำนึงถึงปัจจัยบุคคล เมื่อสามารถพัฒนาวิธีการแก้ปัญหาได้แล้ว สิ่งที่ต้องคำนึงถึงประการต่อไปคือ ความร่วมมือของบุคคล เพราะคนจะเป็นตัวขับเคลื่อนไอเดียการแก้ปัญหาให้เกิดขึ้นได้จริง นับเป็นตัวแปรสำคัญของการแก้ปัญหาให้ประสบผลสำเร็จ นักแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์จึงต้องพยายามหาวิธีแก้ปัญหาแบบให้คอนเซปต์กว้างๆ พร้อมยืดหยุ่นและปรับเปลี่ยนได้ตามปัจจัยของบุคลากรในทีมหรือองค์กรอยู่เสมอ เก้า เปลี่ยนความคิดเห็นให้เป็นการกระทำ อย่าแค่พูดแต่ไม่ทำ จุดมุ่งหมายสำคัญของการแก้ปัญหาก็คือ การเปลี่ยนแปลงความคิดไปสู่การปฏิบัติจริง พยายามดึงความคิดสร้างสรรค์ออกมา ไม่ให้จบลงเพียงแค่การคิดในใจ แล้วลงมือทำอย่างมั่นใจ ไม่กังวลถึงปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ ใส่ใจ พร้อมความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว และภาคเพียร พยายาม จนกระทั่งเกิดผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจได้ในที่สุด